สวัสดีครับ สำหรับหลาย ๆ ท่านคงมีปัญหาเกี่ยวกับการเปิดโปรแกรม Excel นะครับ เปิดไฟล์ Excel นะฮะพอเปิดมาปุ๊บ บางครั้งก็จะขึ้นในส่วนของ Protect View แล้วก็บังคับให้เราคลิก Enable Editing เพื่อใช้งานตัวไฟล์นั้นได้ต่อในการแก้ไขนะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะปิดการใช้งาน Protect View สำหรับไฟล์ที่เราเปิดมาแล้วมันโชว์ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ดังรูปเนี่ยนะฮะ ให้คุณไปที่เมนูไฟล์ของ Excel นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Option นะฮะ แล้วก็ดูเมนูที่ชื่อว่า Trust Center แล้วก็คลิกเลือกไอคอน Trust Center Setting นะครับ นะแล้วก็เลือกเมนู Protect View แล้วก็จะมีเนื้อหาทางด้านขวาโชว์ขึ้นมา มันจะมี Tick Choice อยู่แล้วทั้ง 3 ตัวที่เป็น Enable Choice นะฮะ ให้เราติ๊กยกเลิกออกนะครับทั้ง 3 รายการเลย แล้วก็คลิกโอเค นะครับ แล้วก็โอเคยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้เองครับ ไฟล์ที่คุณเปิดมาจาก Excel ก็จะไม่มากวนใจคุณอีกแล้วในเรื่องของ Protect View เท่านี้เองครับ